สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็คือวิดีโอนี้ก็คือเป็นภาคต่อนะคะ เป็นภาคต่อของการดุลสมการไฟฟ้าเคมีโดยวิธีเลขออกซิเดชันนั่นเองนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราทำกันไป 2 ข้อเนาะทำกันไป 2 ข้อ โดยทั้ง 2 ข้อนั้นนะก็คือเป็นสารละลายกรดทั้งคู่นะคะ วันนี้ก็จะมีอีก 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1.3 ก็ยังเป็นในสารละลายกรดอยู่ แต่ว่ามันจะแตกต่างกับข้อ 1.1 ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้วก็ข้อ 1.4 ข้อ 1.4 เนี่ยก็คือจะเป็นอยู่ในสารละลายเบสเนาะ เราไปดูข้อ 1.3 กันก่อนนะคะ ข้อ 1.3 เนี่ยหนูจะเห็นว่าเนี่ยมันมีโปรตอนเห็นไหมคะลูกมันมีโปรตอน แสดงว่ามันต้องอยู่ในสารละลายกรดแน่ๆเลย คราวที่แล้วเนี่ยครูบอกว่าถ้าสมมุติว่ามันมีโปรตอนอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจบในขั้นตอนที่ 4 ได้เลย ก็คือรวมสมการเสร็จปุ๊บจบได้เลย แต่ทำไม 1.3 ถึงจบไม่ได้ ทำไมต้องทำขั้นตอนที่ 5 ต่อ เราจะมาหาคำตอบนั้นกันค่ะ ไปดูนะ ก็คือเริ่มจากขั้นตอนที่ 1 ก่อนนะคะ ใครจำได้บ้างเอ่ย ขั้นตอนที่ 1 คืออะไร ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเป็นขั้นตอนของการแบ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ จับคู่ครึ่งปฏิกิริยาเนาะ จับคู่ครึ่งปฏิกิริยา ครูก็จับเลย จับคู่ครึ่งปฏิกิริยา กับ Cr 3บวก ส่วนอีกคู่หนึ่งของครูที่ครูจะจับนะ อีกคู่หนึ่งนะ ครูจะจับระหว่าง Cl ลบ กับ Cl 2 ดูซิ คือถ้าใครจำข้อ 1.1 ได้เนี่ย ไอ้ข้อ 1.1 เนี่ย ครูจับคู่ระหว่าง H บวกกับไฮโดรเจนเนาะ หนูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะ ทีนี้แล้วทำไมครั้งนี้ครูไม่จับคู่ H บวกกับน้ำล่ะ ทำไมครูถึงเลือกที่จะจับ Cl ลบกับ Cl ห้อย2นะคะลูก คือ เวลาที่เราจับคู่ลูก ธาตุอะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน ธาตุต้องมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน ไม่ใช่ว่าอยากจับคู่ไหนก็จับได้นะคะ แล้วทำไมคู่นี้ถึงจับไม่ได้ ก็แสดงว่าคู่นี้มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หนูดูนะ H บวกเลขออกซิเดชันเนี่ยเป็นบวก1 เพราะว่ามันเป็น H บวกประจุเป็นบวก1ต่อมาไฮโดรเจนตรงนี้ค่ะลูก มันก็เป็นบวก1 มี2ตัวก็คือคูณ2เข้าไปก็กลายเป็นบวก2ใช่ไหม ออกซิเจนก็คือเป็นลบ2เนี่ยทั้ง2ตัวรวมกันก็กลายเป็น0ก็คือถูกต้องแล้ว ดังนั้นหนูเห็นไหมลูกไฮโดรเจนตรงนี้จริงๆแล้วเป็นบวก1นี่ก็บวก1นี่ก็บวก1อย่างเงี้ย คือไฮโดรเจนตรงนี้ค่ะไฮโดรเจนเนี่ย ดังนั้นมันเป็นบวก1ทั้งคู่ ถ้ามันเป็นบวก1ทั้งคู่ แสดงว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน เมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันคู่นี้ก็เลยจับไม่ได้ ครูก็เลยเลือกจับ Cl ลบ กับ Cl ห้อย2เนาะอ่ะต่อมาเราไปทำต่อเลยนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่2 ขั้นตอนที่2ของเราเนี่ย ถ้าหนูจำได้ก็คือเป็นขั้นตอนของการดุลธาตุเนาะ ดุลธาตุที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน หนูดูตรงนี้ค่ะลูก อ่ะ นี่ Cr ห้อย2มี2ตัว นี่มี Cr ตัวเดียว เห็นปะ ดังนั้นทำไมครูต้องทำอะไร ครูต้องใส่2ไปเพื่อให้มันเท่ากัน นี่ก็เหมือนกันเนี่ย Cl ตัวเดียว นี่ก็คือ Cl 2ตัว ใช่ไหมคะ มา ดุลธาตุกันเลย ครูต้อง อันนี้เขียนเหมือนเดิมก่อน ตรงนี้เนี่ยต้องเป็น2 Cr Cr 3บวก โอเค ส่วนนี้เป็น2 Cl ลบ แล้วก็ Cl ห้อย2นั่นเอง นี่คือขั้นตอนที่2เนาะ ดุลธาตุเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่3ก็คือเป็นขั้นตอนของการคูณไขว้ตัวเลขที่มีการเพิ่มลดใช่ไหมคะลูกของเลขออกซิเดชันนะเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องหาเลขออกซิเดชันก่อนใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่3เนี่ยหนูต้องหาค่าเลขออกซิเดชันก่อน อ่ะแป๊บหนึ่งนะ ครูก็จะยกอันนี้มา แล้วเราก็จะมาหาค่าเลขออกซิเดชันกันนะคะ ตรงนี้ ออกซิเจนเป็นลบ2เป็นลบ2มี7ตัวก็คือลบ14เนาะ ดังนั้น Cr เนี่ยต้องเป็นอะไรเอ่ย ต้องเป็นบวก12เพื่อให้กลายเป็นลบ2ตรงนี้ แล้ว Cr มันห้อย2อยู่ก็เลยหาร2ดังนั้น Cr ก็เลยเป็นบวก6ตรงนี้เป็นบวก6นะคะลูกสรุปแล้ว ต่อมา ตรงนี้ Cr 3บวกก็คือเป็นบวก3เราไม่เอาเลข2ด้านหน้านะ สรุปว่าลดลงเท่ากับ3แต่เรามีการคูณตรงนี้ไปด้วยเห็นไหมสีน้ำเงิน เราก็เลยต้องคูณตรงนี้ไปด้วย มันก็เลยเท่ากับ6นั่นเอง ต่อมา ตรงนี้สมการนี้ เราก็จะเอามาหาค่าเลขออกซิเดชันอีกเช่นเดียวกันนะคะ เอามาหาค่าเลขออกซิเดชันกัน อ่ะ Cl ลบก็คือเป็นลบ1อันนี้ Cl ห้อย2เป็นโมเลกุลอิสระก็เป็น 0 ดังนั้นจากลบ1ขึ้นมาเป็น 0 ก็เลยทำไมลูก ก็เลยเพิ่มเท่ากับ 1 แต่เห็นอะไรไหมนี่ 2 ตรงนี้คูณ 2 ไปด้วยก็เลยเท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ ก็เลยเท่ากับ 2 จากนั้นหนูก็ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะ เนี่ยทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ 3 กับอะไรลูก กับ 1 เมื่อทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วคูณไขว้ได้เลยค่ะ ชืบ คูณไขว้ได้เลยค่ะ ชืบ เมื่อคูณไขว้แล้ว เราก็จะได้สมการใหม่ขึ้นมา อ่ะ ครูเขียนสมการใหม่ข้างบนนี้นะ ก็คือ Cr2O7 2 ลบ แล้วก็ 2Cr 3 บวก กับ 6Cl ลบ แล้วก็ 3Cl ห้อย 2 นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 ของเราก็คือขั้นตอนของการรวมสมการ ครูจะรวมสมการแล้วนะ ฝั่งใครฝั่งมัน อ่ะ เขียนไปให้ครบ เขียนไป ทีเนี้ย พอถึงตรงนี้แล้วลูก โดยปกติแล้วถ้าเหมือนข้อ 1.1 ครูเคยพูดไว้ว่า เอ้ยเนี่ย ก็ถ้ามันมีแบบโปรตอนอะไรเงี้ยอยู่แล้ว เราก็สามารถจบในขั้นตอนที่ 4 ได้เลย ใช่ไหมคะ ในขั้นตอนที่ 1 ในข้อ 1.1 เนาะ ถ้าหนูกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันข้อเนี้ยมันจบที่ข้อ 4 อ่ะไม่ได้ เพราะอะไร หนูดูนะ หนูดูสมการที่หนูเขียนตรงนี้นะคะ ที่หนูได้ตรงเนี้ย กับสมการตั้งต้นเนี่ย หนูเห็นไหม มันมีสิ่งที่เรายังมีไม่เหมือนกันอยู่ ก็คืออะไรลูก ก็คือ H บวกกับน้ำเนี่ยมันหายไป ดังนั้นเราต้องเอามันมาให้ได้ ทำไงก็ได้ให้มี H บวกกับน้ำโผล่มาให้ได้ ดังนั้นการที่ทำให้มี H บวกกับน้ำโผล่มาให้ได้ เราก็เลยต้องทำขั้นตอนที่ 5 กันต่อนั่นเอง ขั้นตอนที่ 5 คืออะไร ขั้นตอนที่ 5 ก็คือดุลออกซิเจนเนี่ยโดยการเติมน้ำ แล้วก็ดุลไฮโดรเจนเนี่ยโดยการเติมโปรตอนนั่นเอง เมื่อเราทำขั้นตอนที่ 5 เสร็จ เดี๋ยวมันจะมีน้ำโผล่มาเอง เดี๋ยวมันจะมีโปรตอนโผล่มาเอง มันก็จะได้สิ่งที่เราต้องการนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ดังนั้นเรามา ดุลออกซิเจนโดยการเติมน้ำกัน เราก็จะมาหาก่อนว่าเฮ้ยฝั่งซ้ายมือมีออกซิเจนเท่าไหร่นี่นะฝั่งซ้ายมือมีออกซิเจนเท่ากับ7แต่ว่าฝั่งขวามือไม่มีออกซิเจนเลยก็คือออกซิเจนเนี่ยไม่มีเนาะก็คือเป็น0นั่นเองนะคะครูก็เลยต้องทำไมลูกต้องเติมออกซิเจนก็คือหมายความว่าดุลออกซิเจนนะก็คือโดยการเติมน้ำฝั่งขวามือก็คือเติม7น้ำนั่นเองโอเคไหมเติม7น้ำนั่นเองเราก็เลยได้สมการใหม่ขึ้นมาก็คือเป็น Cr2O7 2 ลบ บวก 6 Cl ลบ 2 Cr 3บวกบวกกับ 3 Cl 2ตรงเนี้ยต้องทำไมลูกบวก7น้ำเข้าไปโอเคไหมเติมฝั่งขวาต่อมามาดูไฮโดรเจนกันบ้างไฮโดรเจนฝั่งเนี้ยเป็น0ไม่มีแต่ไฮโดรเจนฝั่งเนี้ยมี14ดังนั้นต้องทำไมเติมไหมเติมเนาะเติมโปรตอนไปเท่าไหร่ไป14นะก็คือเติม14โปรตอนนั่นเองนะคะดังนั้นตรงเนี้ยครูก็เลยเป็น14โปรตอนแล้วที่เหลือก็เขียนเหมือนเดิมที่เหลือก็เขียนเหมือนเดิมหนูก็จะเห็นว่าเราก็มีนี่หนูเห็นไหมมีโปรตอนโผล่มาแล้วซ้ายมือเหมือนกันด้วยมีน้ำโผล่มาแล้วขวามือเหมือนกันด้วยเห็นปะเนี่ยโปรตอนอยู่ซ้ายมือเหมือนกันน้ำอยู่ขวามือเหมือนกันเนี่ยเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยเราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะก็จะได้คำตอบแล้วดังนั้นหนูจำไว้นะลูกนะการที่เราจะหยุดอยู่ในขั้นตอนที่4หรือทำขั้นตอนที่5ต่อเราต้องย้อนกลับไปดูโจทย์เนาะว่ามันมีทุกธาตุทุกโมเลกุลเหมือนโจทย์แล้วหรือยังนะคะถ้าอย่างข้อ 1.1 ครูจบที่ขั้นตอนที่4เพราะว่าฝั่งทั้งซ้ายมือและขวามือของครูมีทุกอย่างเหมือนในโจทย์แล้วแต่ในข้อที่ 1.3 อันเนี้ยถ้าครูหยุดอยู่แค่ขั้นตอนที่4ปุ๊บเนี่ยถ้าครูหยุดอยู่แค่ขั้นตอนที่4เนี่ยมันมี ธาตุเนี่ยไม่เท่ากับโจทย์นะ มีธาตุมีโมเลกุลมีสารประกอบต่างๆอ่ะไม่เท่ากับโจทย์ ครูก็เลยต้องทำขั้นตอนที่ 5 ต่อ เพื่อให้ได้มีโปรตอนและน้ำเหมือนกับโจทย์นั่นเองนะคะ เพื่อให้มีโปรตอนและน้ำเหมือนกับโจทย์นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อย หรือหนูจะเช็คก่อนก็ได้นะคะลูก เรามาเช็คกันก็ได้นะ ก็คือ Cr เนี่ยเท่ากับ2 Cr เท่ากับ2 ออกซิเจนก็คือ 7 อันนี้ออกซิเจนก็ 7 ต่อมา Cl เป็น 6 Cl 3 2 6 นะคะลูก ไฮโดรเจน 14 ไฮโดรเจน 7 2 14 สุดท้ายก็คือประจุ ก็คือจะมีอะไรบ้างอะมีบวก 14 มีลบ2 กับลบ 6 ใช่ไหม มันก็จะได้กลายเป็นเท่าไหร่ 8 9 4 11 12 13 14 ก็คือ 6 เป็นบวก 6 ตรงนี้ครูเขียนผิดนะเนี่ย ใช่ไหมคะลูกต้องเป็นบวก 3 เนาะ ตรงนี้ต้องเป็น 3 บวก ดังนั้นเราก็จะได้ตรงนี้ว่าเป็นประจุก็คือเท่ากับ2คูณ3ก็คือเป็นบวก 6 เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยในข้อที่ 1.3 ก็คือการดุลไฟฟ้าเคมีหรือว่าดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีเลขออกซิเดชันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างสุดท้ายกัน ตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นในสารละลายเบส เดี๋ยวเราจะดูว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นในสารละลายเบสเนี่ยเราสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือมันต้องไปถึง 6 ขั้นตอนเลยนะคะ ดูซิ 6 ขั้นตอนเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ 6 ขั้นตอนจะเป็นยังไง ไป ค่อยๆทำขั้นตอนที่ 1 ก่อนครูจะเขียนตัวเล็กลงเดี๋ยวมันไม่พอ ขั้นตอนที่ 1 จับคู่นะคะ จับคู่ครูก็จับคู่ก่อนเลย จับคู่ พอขั้นตอนที่ 1 จับคู่เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือดุลธาตุ แต่ปรากฏว่าธาตุของครูที่ครูมองไว้เนี่ย ว่าตัวไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเนี่ย มันเท่ากันแล้วเนาะ จำนวนมันเท่ากันแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ครูก็ข้ามไป ต่อมาขั้นตอนที่ 3 ก็คือว่าครูจะต้องหาเลขออกซิเดชัน เพราะอะไร เพราะว่าครูต้องทำการคูณไขว้นั่นเองนะคะ อันนี้ 0 อันนี้เป็นบวก 2 ดังนั้นก็คือเพิ่มเท่ากับ 2 ถัดมา MnO4 ลบกับอะไรเอ่ย MnO2 นะคะ ออกซิเจนลบ2มี4ตัวก็เลยเป็นลบ8ดังนั้นอันนี้จะเป็นบวก7เพราะอะไร เพราะว่าต้องเป็นลบ1อันนี้ลบ2คูณ2ก็คือเป็นลบ4ตรงนี้ก็เลยเป็นบวก4นะคะ เพราะว่ารวมกันเป็น0เนาะ รวมกันเป็น0บวก7กับบวก4ก็คืออะไรเนี่ย ลดลงเท่ากับ3นะคะ ลดลงเท่ากับ3เมื่อได้แล้วเราก็ทำการคูณไขว้เลย คูณไขว้เลย ปึ๊บ ได้สมการใหม่มา กลายเป็น 3Zn 3Zn 2บวก แล้วก็ 2MnO4 ลบ กับ 2MnO2 นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 ก็คือขั้นตอนของการรวมสมการ รวมสมการซะ ซ้ายก็อยู่ซ้ายเนาะ แล้วก็ขวาก็อยู่ขวานะคะ ฝั่งใครฝั่งมันเอามารวมกันนะ เอามารวมกัน ต่อมาขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนที่ 5 ก็คือ 1 ดุลออกซิเจนโดยการเติมน้ำ แล้วก็ 2 ก็คือดุลไฮโดรเจนโดยการเติมโปรตอนนั่นเอง ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราก็จะมาดูว่าอันนี้มีออกซิเจนเนาะเท่ากับ 4 อันนี้ก็มีออกซิเจนเท่ากับ โอ้ไม่ใช่เท่ากับ 4 4 2 8อันนี้ 2 2 4 โอเคนะ เราก็จะมาดุลออกซิเจนโดยการเติมน้ำ แสดงว่าครูต้องเติมอะไรเนี่ย เติมไป 4 น้ำ เติมไป 4 น้ำ 3Zn บวกกับ 2MnO4 ลบ ได้ 3Zn 2บวก บวกกับ 2MnO2 แล้วก็บวกไปเลย 4 น้ำ จากนั้นมาดูไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเป็น 0 อันนี้ไฮโดรเจนเนี่ยเท่ากับ 8 นะคะ ดังนั้นก็ต้องเติมอะไร เติมไปเลย 8 โปรตอน 8 โปรตอน แล้วที่เหลือก็เหมือนเดิม แป๊บนึงนะ ครูจะยกอันนี้มา ยกมาแล้วจะได้ไม่ต้องเขียนเนาะ โอเค อีกสักหน่อย แป๊บหนึ่งนะคะลูก ครูขอเลื่อนหน่อย ครูขอเลื่อนหน่อย เดี๋ยวมันจะตกเกินไป โอเค ได้แล้ว เติมน้ำแล้ว เติมโปรตอนแล้ว ขั้นตอนถัดมาเนี่ย ขั้นตอนที่ 6 แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 6 เนี่ย ถ้าหนูจำได้นะ ก็คือเป็นขั้นตอนของการเติมไฮดรอกไซด์ ให้ เท่ากับ โปรตอน แล้วก็ ให้เติม2ฝั่งเลยนะ ให้เติม2ฝั่งเลย เราก็ต้องมาดูลูกว่า เราอะ มีโปรตอนเท่าไหร่ ปรากฏว่าเรามีโปรตอน 8 เราก็ต้องเติมไฮดรอกไซด์ทั้ง2ฝั่ง ทั้ง2ฝั่งเลยนะ ก็คือเท่ากับ 8 นะ เท่ากับ 8 ไฮดรอกไซด์ เติมเท่ากับ 8 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ยกมา ยกมา เติมทั้งสองฝั่ง เติมทั้งสองฝั่ง ดังนั้นครูก็ต้องเติมฝั่งนี้ด้วย 8 ไฮดรอกไซด์ เห็นปะ เติมทั้งสองฝั่งนะคะ เติมทั้งสองฝั่ง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวครูจะ ขีดเส้นอันนี้สักนิดนึง เราจะได้เห็นว่า เฮ้ย มันสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดตรงนี้นะคะ เมื่อครูเติมไฮดรอกไซด์ลงไปทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ จากนั้น ก็คือ เขาบอกว่าให้รวม ไฮดรอกไซด์กับโปรตอนเนี่ย ให้กลายเป็นน้ำนะ รวมไฮดรอกไซด์กับโปรตอนน่ะให้กลายเป็นน้ำ ดังนั้นเราก็จะมารวมไฮดรอกไซด์กับโปรตอนให้กลายเป็นน้ำกันนะคะ อ่ะเราก็จะเห็นว่านี่หนูเห็นตรงนี้ไหมคะ เนี่ย มันมีไฮดรอกไซด์กับโปรตอนเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกัน มันมี8ไฮดรอกไซด์กับ8โปรตอน เขาก็จะรวมกันเป็น8น้ำนะคะ เขาจะรวมกันเป็น8น้ำ ดังนั้นครูก็จะเขียนใหม่ ได้เป็น 8 น้ำ แล้วก็บวกกับ 3Zn บวกกับ 2MnO4 ลบ แล้วก็ได้กลายเป็น 3Zn 2บวก บวกกับ 2MnO2 แล้วก็บวกกับ 4 น้ำ แล้วก็บวกกับ 8 ไฮดรอกไซด์ นี่เราก็จะได้สมการนี้มานะคะ พอเราได้สมการนี้ นี่มาเรียบร้อย เราก็จะมาดูว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมีตัวอะไรที่มันซ้ำ กันไหมนะคะ มีตัวอะไรที่มันซ้ำกันไหม ถ้ามันซ้ำกันเนี่ย เราก็สามารถที่จะหักล้างกันได้นะคะ เนี่ยจาก 8 ก็จะเหลือแค่ 4 น้ำ เพราะว่าฝั่งขวามี 4 หักล้างกันไป เราก็จะได้สมการใหม่ขึ้นมาเป็นสมการสุดท้าย ก็คือ 4 น้ำบวกกับ 3Zn บวกกับ 2MnO4 ลบ แล้วก็ได้เป็น 3Zn 2บวก บวกกับ 2MnO2 แล้วก็บวกกับ 8 ไฮดรอกไซด์นะคะ เนี่ยเราก็จะได้คำตอบตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่คือคำตอบสุดท้ายนะคะ ลูกคำตอบสุดท้ายที่เราจะได้กันเนาะ อ่ะเราก็จะมา เช็คดูนะ นี่นะ นี่คือคำตอบสุดท้ายนะคะที่เราได้ เราก็เช็คดูหนูเห็นไหม มันก็จะมีไฮดรอกไซด์เนาะ มีไฮดรอกไซด์ ตรงนี้หนูเห็นไหมเนี่ย มีไฮดรอกไซด์ ก็คือเป็นตัวที่บ่งบอกว่าอยู่ในสภาวะที่เป็นเบสนะคะ เนี่ยมีไฮดรอกไซด์อยู่ในสภาวะที่เป็นเบสนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วจบแล้วนะคะสำหรับในสภาวะที่เป็นเบส หรือถ้าหนูอยากจะเช็ค ว่าจำนวนทุกอย่างเนี่ยมันเท่ากันไหม หนูก็เช็คได้นะ ก็คือ Zn เนี่ยเท่ากับ 3 เห็นไหม Mn ก็คือเท่ากับ 2 แล้วก็ออกซิเจนก็คือเป็น 4 บวกกับ 4 2 8 ก็คือ 12 แล้วก็ไฮโดรเจนก็คือเป็น 8 ประจุก็คือเป็นลบ2นะคะอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็คือ Zn ก็คือเท่ากับ 3 Mn ก็คือเท่ากับ 2 ออกซิเจนก็คือเป็น 2 2 4 บวกกับอีก 8 ก็เป็น 12 แล้วก็ไฮโดรเจนก็คือเป็น 8 สุดท้ายก็คือประจุก็คือเป็นบวก 326 กับลบ 8 ก็คือลบ 2 นั่นเอง เนี่ยหนูก็จะได้ทุกอย่างเท่ากันหมดนะคะ ก็คือได้เป็นคำตอบเนาะ ก็ลองไปศึกษาดูนะคะ ครูยกตัวอย่างมา 2 วิดีโอ วิดีโอแรก 2 ข้อนะคะ แล้วก็วิดีโอที่ 2 อันเนี้ยอีก 2 ข้อนะคะ ก็ลองดูกลับไปกลับมาเนาะ ครูแยกวิดีโอเพราะว่ามันไม่อยากให้ คือไม่อยากให้มันยาวจนเกินไปนะคะ ในแต่ละวิดีโอนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามันก็จะมีการดุลสมการอีกวิธีหนึ่งก็คือดุลโดยใช้วิธีครึ่งปฏิกิริยานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกตอนการดุลสมการไฟฟ้าเคมีโดยใช้วิธีครึ่งปฏิกิริยา